move สปู t o ทู g u ตนกายเลสปู๊กทูสโตนตี้ใครไม่ครบเหมิดเหมิดปาร์ตี้ได้นะฟูดบัฟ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 ก่อนฟูดบัฟฟูดบัฟฟูดบัฟกายฟูดบัฟเขาไปกันหมดแล้วประตูไหนอะประตูสองประตูสองแล้วเดินขึ้นมาเลยตีเฟกแยกไปครับตีเฟกแยกไป ไอ้น้าเคเราจะไม่แคมสปอรนะไม่แคมเกิดเขาโอเคเขาเกิดจุดไหนอะเฮ้ยถอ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 ยเกิดแบ็ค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 แบ็คเขมานเข้มานแบ็ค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 เราอยู่ไหนกันนี่โอเค move to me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  move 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 let's move let's move let's move l let e <c oughs> เดินเดินไปไหนอะ เดินไปทางหโวเตรียมตัว p ุชเตรียมตัวชให้เอามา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 อ้อมไวหน่อยดิข้างหลังฮะต้องดูดูหดูเคลียร์ดิสกาโอเคสวยตามเขาเลยข้างหลัโดนจับแล้วโอเคเขาตะ push เขาตะ p u s เขาตะ p u s เขาตะ push back line back line line เปิดบัฟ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 เปิดบัเขาตะ push นะ t h r e ด d r o ด o ด r ด a g e ดดทูมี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 ูจับกูจับกูจับวินมวินมดีเวสทูมีทูมี แอนไฮกลาวไฮกลาวไฮกลาวข้างหลังข้างหลังข้างหลังหันมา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 เจตุรีพอเน็กเวฟเน็กเวฟเน็กเวฟนะเน็กเวฟทรีชูวันดรอปดรอปดาเมจทูมีดับกลับมทูดับมาทูมีดับกลับมาทูมี่ดับกลับ้มีดับกลับมาให้ี่ดัมาดี่ี่ดัมาดี่ี่ดัมาดี่ี่ดับกับมาับกลับมาให้ทูมี่ วีพ h i ชิ่ง o ูไฮก h r ์พุชชิ่งทูไฮการ์กายพุ u ชิ่ u ทูไฮการ์ทรีทูวั h พุช h ุชพุช o ุชทูไฮการ์พุชทูไฮกา h ์ทูมี o t ม m พุช m ูมีพุชท m มีมูฟมูฟมู t มูฟมูฟมูฟจัสต์มูฟจั u ต์ o ูฟดัน t move ดัน focus ตอดันโฟก t o ตอมูฟมูฟมู move มูฟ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  m o v ม move ฟมดีมูฟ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 มูเปูฟมูฟปิดบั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 ฟ Let's go get to who d i e let's go get to Let's go let's go let's go พยายามตามเมนบอลหน่อยนะอย่าทิ้งห่างไว้ไกลนะ Go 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 I'm dying I'm dying I'm coming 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 ทำไมผมมันแรกแล้วะผมมันปิงๆอ่ะนะครับเฮ้นวะ เลทส์ก็เลทส์ก็เลทส์ก็เลทส์พุทเลทส์พุทตูเกเตอร์พุททูไฮเก้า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 ทรีทูวันพุทพุทพุทดีพุทอิกโนร์เดอะแท็งเกอร์กายกายอิกนรแท็งเกอร์อิกนรแท็งเกอร์อิกนรแท็งเกอร์พุททูมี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 ไนส์ไนส์ไนส์ยดีมอดีเพสนะมอดีเพสมอดีเพสทูมีมอดีเพสทูมีทรีทูวันยูสิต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 กูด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  ลุกแอสตอลุกแอสตอลลุกแอสตอลพุชทูสตอลทรีทูวานพุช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 คีฟคิวลิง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 ไนส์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 สเตย์ไฮก้าสเตย์ไฮก้าสเตย์ไฮก้าเลงดีเพสเลงดีเลงดีเพสมุฟทูมีมุฟทูมีมุฟทูมีเมนบอลเมนบอลมุฟทูมีเมนบอลมุฟทูมีเมนบอลมุฟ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 อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะโอเคเลสติกโยบาร์ติสติก ติกว uh. okay. okay, ิดีโอปาร์ตี้นะติกวิดิโอปาร์ตี้พูจับพูจับโอเคเขาบางแล้วเขาบางแล้วเขาบางแล้วเขามอนเขามอนเขามอนเดอโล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 ทำทูมีทำทูมีทำทูมีทรีทูวันมูฟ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 ทูมีทูมีทูสโตนทูสโตนทูสโตนดอนดอนสตาร์ทแอดเดชョกเขามอนเขามอนเขามอนเข m มอนโอเควินิทูเค้าต์พุชเค้าต์พุชเค้าต์พุชนะข้างหลังข้างหลังข้างหลังเค้าต์พุชข้างหลังทรีทู วันพุชทูมีพุชทูมี่พุชพุชพุชทูมีพุชทูมีเฮีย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 คัเฮีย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 ไนไนส์นไนพุชพุชพุชดับยดีพีเอสดับยอดีพเอสดับยอดีพีเอสไฮเก้าก้าไฮเก้าไฮก้อาใกหนอเด็ดทงเกอร์อีกหนอทงเกอร์อีกหนอทงเกอร์อีกนอเดทังเกอร์ก้าไฮเ้เก้าทำไฮเก้าทำเกาพุชทูเก้าพุชทูไฮเก้าทรีทูวันพุชทูไฮเก้าพุชทูไฮเก้าพุชทูไฮเ วิ่งมาวิ่งมาอย่ายืนติดอยู่ตรงอยู่ตรงหลุมนั้นนะ่ะออกมาออกมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพุชพุชพุชปล่อยปล่อยออกลยนะกปล่อยออกเลยนะอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่ตรงช่องแคบอย่าอยู่ตรงช่องแคบคามอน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 อย่าไปเล่นตรงช่องแคบเข้ามานี่เข <clears S 2> okay, okay. e ้ามานี่เข้ามานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ทุกคนวิ่งมานี่โอเคโอเคอ่อปล่อยปล่อยถอยออกมาแล้วทำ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  WDS WDS three ดับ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 มีดับทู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 มีดับมันเล่นบนเขาวะมันเล่นยากนะเว้พี่โอเคโอเคดีกดีกดีกดีเราดีกดีโอเคเล่นเล่นมูฟทูสโตรนเล่นมูฟทูสโตนเล่มูฟทูสโตรนกากมูฟทูสโตนมูฟทูสโตนแคมป์เฮียแคมป์เฮียแคมป์เฮียรอรอรอเป็ัพอ Move to stone m ต v e to stone m o ู e to s t ต n e Listen Listen m มี i s t เ n me มี v e ฟ o s t o ตนเอาโอเคคาบตะพุชคาตะพุชคาตะพุช Back ี i n e Back l i n ช Back l i n e Back line Back l แ n e ล u s h to ล a c k l i ท e Push าย back line, back line. Push to ท a c k l i ายไม่ต้องกดทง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 เล่นเล่นเล่นข้าอย่างเดียวครับคาอย่างเดียวข้าอย่างเดียวทำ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  ฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อนทงฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อนโอเคเลสเลสเต็มยูสกิลทูเดอะสโตนนะทูสโตนนะไกลยสเตมยูสกิลทูสโตนทรีทูวันสแตมสกิลอาราวสโตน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 อราวนทำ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 ดรอปยูดีพีเอสดรอปยูดีพีเอสทรีทูวันพุชทูมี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  มี่งมอดดีพีสมอดดีพีสไฟบอลไฟบอลไฟบอลแอนทอราโดแฟลทเวฟไฟบอลทอราโดแฟลทเวฟไนส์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 ทูสโตนทูสโตนลูกแอสโตนกายลูกแอสโตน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 ดรอปดาเมจทูมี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 ่ทรีทูวันดรอปอิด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 รอปดรอปอิดดรอปเฮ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 ดรอปเดียร์ n i c e n i c e n i c ์ไนส์ทุกทีเลยทุกทีเลยเอาแก้หมดทีเ e e p killing keep killing keep killing อะไ่อ stop stop focus tank ได้ stop focus tank stop focus tank fire DPS fire DPS let's go let's go let's go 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 get two get two d o n a fk d o n a fk go go move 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 stop a fk let's go let's go let's go let ไปโดนไโดนโดนโดน Let's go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  ไปเติมเพื่อนหน่อยไปเติมเพื่อนหน่อย Go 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 Come on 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 Push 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 the shock Push the shock Let's let let push Let's push Let's push Let's push to g e t h e r Let's push to g e t h e r Let's push to let to Getter Come c o m e Come To Stone To Stone come To Stone come To Stone g รด r ้ a d y Get ด e a d y Get ready ก e t ready Ignore the tanker Ignore tanker Follow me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  เข้หลังเขาหน่อยเข้าหลังเขาเข้าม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 าทำ t o stone ทำ stone กับได้ปบร e g u p r e g เ o u p stone อ e g r u p stone e u p stone เ c o t e r push c o t e r push Tank ปบัฟ Tank บัฟ Three Two One Tanker buff buff b วีนะวีนะ Push t o stone Push t o stone t h r อ้อมหลังหน่อยอ้อมหลังหน่อยตีเฟกอ้อมมาหน่อยอ้อมมาหน่อยอ้อมมาหน่อยเขาอยู่นี่หมดแล้วเข้าเร็วหน่อยเข้าเร็วหน่อยเร็วเร็วเร็วฟาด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 ไนส์ไนส์ไนส์อ่าแดแดดีเบสเขาอยู่บนเขาเห็นปะดีเบสเขาอยู่บนเขาเห็นไหมเห็นไหมลวงให้หน่อยลวงให้หน่อยลวงให้หน่อย คูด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 คิวแอนแบ็คทูสโตนกายกายแบ็คทูสโตนแบ็คทูสโตนแบ็คทูสโตนนะเก็บแบ็คทูสโตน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 แอนด์ดรอปดาเมจทูสโตนนะทรีทูวันดรอปดาเมจทูสโตนดรอปดาเมจทูสโตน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 แอนด์ได้แบ็คไลน์ได้แบ็คไลน์ได้แบ็คไลน์ วินิมอดีพสมอดีพส์ขมออนคมออนคมออนคมออนไนไนส์ไน์น์น์มลงเกตสามวิ่งใกลวัานี้กูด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 รอบแล้วไปลงเกตสามเป็นอะไรตอนอยู่ไกลได้เห็นจะติวิญญาณปาร์ตี้ไม่รู้ เล็โกเล็โกเล็โกใครตายมาเติมหน่อยใครตายมาเติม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 ครับพุชชิ่งคีพุชชิ่งคีพุชชิ่งทูมีนะคีพุชชิ่งทูมีเก็ตเรดี้เก็ตเรดี้เก็ตเรดี้ฟอนิกเวฟเก็ตเรดี้ฟอนิกเวฟเก็ตเรดี้ฟอนิกเวฟทรีทูวันพุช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 ดีพุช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 อีกนอร์แทนเกอร์อิกนอแทนเกอร์อิกนอเดอะแทนเกอร์ขมอนขมอน มูฟมุฟมูฟมุฟมูฟสวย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 เข้ามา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 หน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาเติมดาเมจหน่อยครับเติมดาเมจแนวหลังเขาหน่อยดาเมจใส่แนวหลังเขาหน่อยดาเมจใส่แนวหลังเขาหน่อยไม่ใช่แต่แทงไม่ใช่แต่แทงคอมอนคอมอนคอมอนหาหาดีเพชรอได้เจอหาดีเพชรอได้เจอสวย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 เข้ามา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 ไหนไหนดูชื่อมาเตะกันแน่ ป๊อปเหมือนเอ่ออะไรนะบอกชื่อเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอยช่วยดูให้ชื่อใครกันบอยโอเคทำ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 คอมอนคอมอนเล่นโซนแล้วเดี๋ยวผมเข้าหลังให้ครับโอเคโอเคคอมอนมเมนบอลเมนบอลเริ่มปากแล้ว ว่าเรต้องส่งเหมือนเดิมเรา้อมันเกิดอ่ะคีเพยงคีเพยงแอมไดแอมไดเวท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 มาเริ่มมาเติมเร็วหน่อยค่ะ คีเพิ่งการคีเพิ่งคีเพิ่งผมตายว่ะเรียตายกร็รีกุ๊บไหมรีกุ๊บไหมวินิทูลีกุบรีกุ๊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 บพอท่อถูกรีกุ๊บพอท่อถูกทำทำพอท่ถอถูกพอท่อถูกรีกุ๊บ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 พีพอท่ถอถูกพอท่อถูก เลตโกพาเท่าทูขำมอนขำมอนรีคุบรีคุบรีคุบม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 ุบสร์ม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 ุบคำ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 วีนิทูโกตูเกเตอร์คำคำคำพาเท่าทูแอนโกอราเดอะช็คขมอนขำมอนขำมอนฮิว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  ถอยเลยครับใครใครเล่นอยู่อ่ะถอยออกมายอมตายแล้วถอยออกมารีกรุ๊บเลยปล่อยเลยปล่อยเลยรีกรุ๊บรีกรุ๊บรีกุ๊บรีกุ๊บไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนปล่อยตัวเองตายไปเลยครับรีกรุ๊บรีกรุ๊บรีกุ๊บรีกุ๊บแล้วก็มาใหม่แล้วก็วิ่งมาใหม่ทำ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 รัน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 ทูมีรันทูมีรันทูมีรันทูมีฮิวฮิวฮิวโยเปนฮิวโยเฟนฮิวเลอร์ฮิวโยเฟนใครตายเพิ่งมาใหม่ฮิวเลยฮิวเลยโอเคเลส Let's go ถือว่าเราแค่ได้อยู่นะไอ้ที่เราคตรพิการเลย Let's go ได้อยู่นะโ o มดโผมออกไปเล่นคนเดียวเลยอยู่เลยแกกับที่ก็พยายามหาทุกคนพอเด้ไดกี้เข้าตรงกลางนะเกดี้พอแดแบ็คไลน์นั่นแบ็คไลน์คุณไปต้องเล่นเลยเพราะว่าเราไม่มีพาเราต้องหกาที่นะีตอนนี้เอาเลย เข้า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 ทางผมเข้าทางผมเข้าทางผมเข้าทางผมขอมัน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 ขอมอมันทรีชูวันจับดาเมจเฮีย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 กูดจอบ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 มอดีเบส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 ฮิลเลอร์ฮิลเลอร์ฮิลเลอร์เฟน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 ดับยูดาเมจจับยูดาเมจทรี ทูวันดออิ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 นดอตามเอูแบ็ลาแบ็ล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 ามาช่วยหน่อยครับเอามาช่วยหน่อยเอามาช่วยหน่อยเอามาช่วยหน่อยเฟกเอามาช่วยหน่อยคิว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 เลฟซ้าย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 เลซ้ายเลซ้ายเลซ้ายกลายรุกเลฟซ้ายก้าเลซ้ายสต็อปสต็อปฮิตะแทงส มูฟตูเล็บายมูฟตูเล็บายไฮกลาวเล็บายไฮกลาคอมมอนคอมมอนคอมมอนคอมอนมูฟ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 ดับยูดาเมททรีทูวันดับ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 ดักูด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 กดมอดีเบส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  โอเคเก็เ okay, ีเวทเวทเวทพอนิคเวทพอนิเวทเวทพอนิคเวทนะเวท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 โอเคเน็กเว็บเน็กเว็พุชทูสโตนพุชทูสโตนพุชทูสโตนเก็เดีเก็ตเี้พุชทูสโตนทรีทูวันพุชพุชพุชแทงบัฟแทงบัฟแทงบัฟพุชทูสโตนพุชทูสโตนแบ็คลางแบ็คลายสโตนแบ็คลสโตนแบ็คลาทรีทูวันดอบดบดอบดบดบทูมี่ดบทูมี่ดอบทูม คิวดาดีเฟสเฟิสคิวดาดีเทำามทูับตามทูัตามิทูมดาทูมดทับ t o e ดอิดดับอิดดอิดด good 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 g o อ้อมหลังมาครับอ้อมหลังมาครับเขาจ้างแล้วตรงนี้เขาจางแล้วผมเขาจางแล้วอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาอีกขออีกขออีกขออีก nice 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 กดหินเลยครับกดหินเลย วันมินิวันมินิตวันมินิตคิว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 ทิิวิิิวิิิวิิเข้ามาที่สโตนเข้ามาที่สโตนเข้ามาที่สโตนเข้ามาตนเข้ามาสโตน Let's go to stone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  o go to stone drop damage to stone Die, drop damage to stone nice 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 let's go kill die back line k i die back line อาราวโซนอาราวโซนอาราวโซน kill die back line อาราวโซนกูจับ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  okay we need more big wave coming big wave coming come on come on come on get ready get ready big wave coming น huh? ะ three two one buff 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 tank buff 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 buff, buff, buff. พุชทูมีพุชทูมีพุชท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 มีพุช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 คีพุชชิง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 ลูกแอสโตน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 มอนมอนมอนต้นตนแทงเกอร์แทงเกอร์การเดียนการเดียนยูจการเดียนยูจียน ทำทำทำ stone ทำ s t o n ำ stone ทำ stone ทำ s t o ดับแตเมทู stone and use your guardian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  ไหนไหนไหดับ dps ดับ dps ดับ more dps ดับ more dps two stone t o stone two stone t o stone, stone and allow stone allow stone allow stone แต่ dps allow stone allow stone go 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 let's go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  okay CG guy CG อะไรชะนาวะ